การแบ่งครึ่งหลังนะคะ เอามือกรีดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ อยู่ที่เราแสกนะคะ แสกข้างแสกกลางได้หมด แล้วเราก็จับอย่างนี้นะคะ จับรวบอย่างนี้นะคะ เอามือกำไว้ถึงช่วงรอนตอนที่เราม้วนถึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามือนะคะ อีกข้างหนึ่งทำอย่างนี้เลยค่ะ เอานิ้วชี้นะคะ เหมือนเหมือนเราควงควงแหวนควงกำไลนะคะ เนี่ยค่ะ เอานิ้วบิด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 อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ขยำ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  ถ้าใครมี oil เคราตินก็ใส่ oil เคราตินได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะหลอนก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกันค่ะ เอามือจับไว้ เอามือข้างตรงข้ามนะคะ จับผมไว้นะคะ นิ้วอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บิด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  แล้วขยำขยำขยำปล่อยค่ะ นี่ค่ะ มาข้างหน้า ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ผมยืดโคนดัดปลายนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำเองได้ที่บ้านนะคะ